ตอนนี้ให้ช่างภาพได้บันทึกภาพ การจังหวัดสมุทรปราการรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการหนึ่งเยี่ยมเจตุวันสังกัดเทศบาลนครสมุทรปราการครับ สมควรครับกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เพื่อ บูชาหน้าเครื่องบวงสรวงตามลำดับต่อไปค่ะ ก็จะได้อ่านแถลงการบวงสรวงและ ในวันนี้นะคะที่ท่านผอ.ได้นำเรียนทุกท่านก็
เยนะสุเขนะจา
การ พิธีอัญเชิญเทพเทพเทวดา
อายปัสมิงคาจะมหาชาติสาภาเคติตุอนุราคันตุ
ฟ้าดินที่ ในศาลกลางนี้มา รับรู้ในการบวงสรวงจัดพิธี
อาโรคเยนะสุเขนะอุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาติสาภาเค
ที่จะเริ่มงาน นมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดในจังหวัดครับผม
เอปิตุเทอนุราคันตุ
โลกกว้างจากนานาชาติเสด็จประพาสหลายหมื่นไมล์เพื่อศึก ษา โบราณว่ารู้อะไร ทรงวางรากฐานบ้านเมืองให้เรื่องรุ่ง สยามไป จนเติบใหญ่ปีกาแข็งแก่งคุ้ม ตน มีการศึกษาประชาราษฎร์เพื่อคูณกัน เพื่อเป็นหลักประกันมันให้ไทยคง เกียรติในการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์
ที่ท่านศุภมิตร รองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้โปรยข้าวตอกหอม ดอกไม้ หลัง จากเสร็จพิธีการบวงสรวง จัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ครับ
นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการสังกัดองค์การจังหวัดสมุทรปราการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรครับ
เรียนเชิญทุกท่าน
ประธานในพิธีค่ะขออนุญาตเป็น
แล้วก็เป็นจังหวัดที่ไปเยี่ยมชมน้ำตาท่านจะไหลเพราะว่า บรรพบุรุษของเรานั้นได้
ของเรามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาก็เป็นที่ภาคภูมิใจและก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งจังหวัดสมุทรปราการของเราเป็นจังหวัดที่
อาการิยะปะสังเวกา นาโภกิพยา คันขันตุปริปุชันตุสวา ยานามามิเออนุราคันตุ อโรคเยนะสุเขนะเออนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอีสานสมิงยาคาจะมหาราสุเขนะกะ สุปะ
บวงสรวงหมูนะโดนนะ ใช้ เรียกใช้ก็ยากไม่เคยด้วยเลย
คุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับก็ถือว่าทุกท่าน อนุ